มาแล้วจ้าสุดสวยมาอีกแล้วนะคะ วันนี้ผัวสุดที่รักจะพาไปช้อปปิ้งนะคะ <laughs> มีอะไรดีๆ มาพูดให้ฟังมีคนด่ายายชมพู อีหน้าปวกอีลิง อีผู้หายว่าสันว่า อีกัวอีเกาะผัวแดกว่าสันเอาผัดว่าอีกละ โอ้ยขนาดหน้าปวกนี่เห็นบ่หน้าปวกหน้าลิงนี่ วาสนาหน้าทงน้อย เกาะผัวแดกดีกว่าผัวกอแดกเด้อสิบอกให้ วาสนาดีแล้ววาสนาหอยดีที่ได้เกาะผัวแดกนะ ถ้ามีผัวเขาต้องเกาะผัวแดก ถ้าผัวบ่ดีเตะไม่มันเข้าป่าพุ่น เอามาหาสแต็กติผัวถ้าแบบว่าเขาบ่ได้เกาะมันกิน มันเลี้ยงเขาบ่คุ้มเอามาหาสแต็กติเอามาแล้วให้มันมาเกาะเขากินเอามาเลี้ยงมันบ่เอาเด้อค่ะ เธอพูดอะไรเธอคิดให้ดีๆก่อนนะจ๊ะเธอคอมเมนต์อะไรนั่นน่ะ ดูก่อนเห็นไหมมันหน้ามันโหนกไหม ถึงฉันจะไม่สวยเหมือนดาราเหมือนพระเอกลิเก เหมือนนางเอกลิเก แต่ฉันวาสนาดีนะเธอผัวรักผัวหลง มีผัวให้เกาะเกาะแม่งไปเลยมันเต็มใจให้เกาะนะคะ <laughs> แล้วฉันมาตันคือเก่า มีผัวให้เกาะนะดีแล้ววาสนาหอยเธอดี แต่เธอมีผัวนะแต่เธอบอกเกาะผัวเธอก็ให้ผัวเกาะเธอก็ได้ เธอมีลูกก็ไปสอนลูกเด้อจ้าเด้อมีหลานก็สอนหลานถ้ามีผัวห้ามเกาะผัวนะคะ ให้ผัวเกาะเธอนะคะไอคนที่มันด่ายายชมพูนะคะ ดูดังหน้ายายชมพูนะ50แล้วนะคะ วาสนาหอยดีค่ะ ได้ผัวเกาะผัวแดกอย่างเดียวนะคะเห็นไหมตุ๊กตาหน้ารถ ผัวขับรถพาเมียไปช้อปปิ้งพาเมียไปจับจ่ายสินค้า พาเมียไปจ่ายเงินใช้เงิน เงินเยอะไง ใช้ยังไงก็ไม่หมด เงินเยอะ ผัวพาไปใช้เงิน ใช้เงินผัว วาสนาหอยดี ใช้เงินผัวค่ะ ใช้เงินผัว เน้นใช้เงินผัวนะคะ ผัวรักและตามใจ ทั้งรักทั้งหลงนะจ๊ะไม่ใช่หลงค่ะ ทั้งรักทั้งหลง <laughs> ผัวตามใจผัวดี ผัวเลิศประเสริฐศรี นี่แหละเขาเรียกว่า ผัวแบบว่าวาสนาหอยมันดีนะคะผัวเต็มใจให้เกาะนะคะ ก็เลยแบบว่าต้องเกาะค่ะจำเป็นต้องเกาะนะคะเพราะผัวเต็มใจให้เกาะ ขนาดผัวฉันนะ ยังไม่บ่นสักคำเลยนะคะ ฉันใช้เงินวันเท่าไหร่เท่าไหร่ แล้วคุณเป็นใครฉันไม่ได้ใช้เงินของคุณ คุณมาบ่นมาว่าฉันทำไม ผัวฉันแท้ๆยังไม่บ่นไม่ด่าไม่ว่าเลยเห็นไหม เนี่ยสามีดี เป็นสีแก่หอยเลือดสแมนแตนนี่ถึงซูเปอร์เซ็นเตอร์แล้วเห็นไหม นี่เห็นไหมถึงแล้วนะคะ จะเข้าไปที่ลานจอดรถแล้วนะคะเห็นไหมลานจอดรถส่วนตัวไม่ต้องเสียตังค์ฟรีค่ะ <laughs> เลือดสแมนแตนแล้วเห็นมันมา บอก <laughs> ขับรถเบนซ์ด้วยนะคะ จะบอกให้เห็นไหม เลือดสแมนแตนเลยค่ะ สวัสดีครับก่อน
สวัสดีครับก่อน
เลือดสแมนแตนเลย handsome man เห็นไหมคุณนะ เลิศบอ ขับรถเบนซ์นะคะผัวเต็มใจให้เกาะค่ะ